ครับผม มาดูที่ร้านค้าอีกร้านค้าหนึ่งนะครับผม เรียกว่าตรงนี้จะมีพ่อค้านำสมุนไพรมาขายนะฮะ ยาสมุนไพรต่างๆ นะ ผมจะให้ดูนะ แต่ที่สังเกตได้นะฮะ บ้านเราเนี่ยน่าจะเคยเห็นนะ ยาตราเสือ 11 ตัวนะครับผม ครับผม เดี๋ยวจะลองซื้อยาเขา ดาบก็มีขาย แลวก็มีขายนะ เดี๋ยวเขาขายดาบขายแลวกัน ครับ ตรงนี้จะเป็นขายยาสมุนไพร เดี๋ยวจะซื้อยาเขานะ ยาลม มาเจอตรงนี้นะฮะ ตรงนี้เคยถ่ายทำนำเสนอนะครับผม ครก ตรงนี้มาเห็นครกที่เขานำขาย ครกเล็กๆ นะฮะ แล้วก็มีไหข้าว ไหข้าว อันก้าหือนี่ครกนี่ 2,500 ครกนี้ราคา 2,500 จ๊าด 2,000 ก็ 30 ตก 60 บาทนะครับผม แล้วก็หม้อนึ่งนี่ ไหข้าวนี่เขียนไว้ 8,500 จ๊าด 8,500 จ๊าดนะ 3 8 24 240 240 ประมาณ 250 บาทนะ หม้อนึ่ง ตรงนี้ก็เป็นยานะครับผม ยาสมุนไพรต่างๆ นะ ยาหม่องก็มี ยาหม่องถ้วยทอง ดูขายของ ครก เรียกว่างานแฮนด์เมดนะฮะ ตรงนี้นานๆ จะได้เห็นนะครับผม ไม่รู้เขาทำจากที่ไหน ครับผม เดี๋ยวดูต่อนะฮะ ขอบคุณครับผม ครับผม พามาตรงนี้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าติดใจตรงที่เขาซื้อแฮนด์เมดนะครับผม หม้อนึ่งไหข้าวนะครับผม ก็เห็นว่าได้ขายอยู่นะครับ ดูเขาซื้อขายกัน เดี๋ยวดูนะฮะ เขาซื้อก็หม้อนึ่งไหข้าวกันนะฮะ ตอนนี้จะเป็นขายยาโบราณนะครับผม เป็นยาพื้นบ้านนะ ยาสมัยใหม่ก็มี สมัยเก่าก็มีนะ ยาหม่อง ยาเรียกว่ามาทางฝั่งไทยก็มีนะ ตรงโน้นเขาซื้อเขาขายหม้อนึ่งไหข้าวกัน ก็ซื้อไหนะฮะ ซื้อไหซื้อครกกันนะครับผม ก็ได้ขายอยู่นะครับผม เป็นครกเป็นไหนะฮะ เดี๋ยวดูต่อนะฮะ